And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right.
วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟของที่พี่ซีร้อยเขาบอกนะครับ นี่แล้วก็เดฟผมก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ในช่วงปีใหม่นี้ผมจะมาตลอดนะฮะ
ครับ แต่เวลาเขากลับบ้านครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับว่า ผมก็โทรในไลน์อัดคลิปกับเขานะครับ ไม่ต้องเสียใจเลยนะครับ
คือว่าธนูหายไปไหนหมดนะฮะ
อ๋อ ผมไม่รู้ครับ ผมไม่เข้าใจในแบบของที่
ไปครับเอาไปข้างนอกกันเลย
ผมมีแต่ไม้ครับ ผมไม่รู้ครับ ครับ ไปเริ่มกันเลยครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอเก็บสัมภาระก่อน
ครับ คุณไม่เริ่ม แต่ผมเริ่มแล้วครับ
คุณรอผมด้วยนะ เดี๋ยวครับ
เฮ้ยนี่เขาทำอะไรกันเนี่ย อยากรู้จัง
ขอว่าเป็นดาจะดาฮะ โอ้ด่านอะไรเนี่ยครับ
คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าเซิร์ฟนี้เขาให้ทำอะไรครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดู วิดีโอของพี่ซีรอสไม่ละเอียดครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าเซิร์ฟนี้เขาให้ทำอะไรครับ อ๋อ ระวังครับ
โอ้ครับมีคนตกตายก็มีครับ ถือว่าด่านนี้น่าหวาดเสียวมากครับ ผมก็เลย
อ้าว
เฮ้ย
วันนั้นเขาทำอะไรครับ เล่นเยอะนะ ขุดได้ครับ ไม่เป็นไม่เสียหายครับ ก็อ้าวอ๋อ ตีกันครับ
เฮ้ยคุณช่วยผมด้วย ผมตกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะตาย
ตายแล้วครับ
ยังไม่ตายตายครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เสียหายครับ
ถือว่าผมจะกลับไปแก้แค้นอีกครับ
ครับ ซึ่งเขา สู้กันยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เขาต้องให้สู้กันตอนไหนเนี่ย
ผมก็เพิ่งเคยเล่นที่แรกครับ
ต้องไปตรงไหนถึงจะสู้กันได้ ถ้าเขาเอากางเกงมาจากไหน น่าหวาดเสียวจัง เฮ้ย ตีเด็กบูมตีคุณเด็กบูมคุณเด็กบูม
เดี๋ยวผมแก้กันนะครับ ก็แค่ โอเค ผมแค่เด็กฝึกหัด นี่
หมดเลย
ทำไมผมตีเขาไม่ได้ครับ
ตีได้ครับยังตีได้ครับ ตีได้ครับบอกแล้ว ไม่เข้าใจครับเขาใช้มาจากไหนครับ
โอ้
อ้าวเด้งครับ เดี๋ยวเซิร์ฟนี่ครับผมจะให้ไว้ใต้คลิปครับ เหมือนพี่400อ่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ